ของดีสวีเดน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาลอง เปิดมะพร้าวไอ้ที่เป็นที่มีแบบว่าคล้ายๆขวดไอ้นั่นนะ เนี่ย ขวดโค้กขวดโคลาเขาเรียกว่าอะไรอะ จุกที่มีจุกเปิด เออเขามีหลอดมีอะไรให้ด้วยนะ นี่ อันนี้ไม่ใช่ของไทยนะคะ คิดว่ามาคงมาจาก South America เราจะลองเปิดดูนะ อะไรยังไง ได้ไหม มาแค่ <laughs> ว้าย มันทำดูแค่นี้เอง เปิดป๊อกออกเอาไอเราก็นึกว่ามันจะทำแบบให้เปิดเนื้อเปิดอะไรได้นะแม่ แล้วมันก็มีหลอดนี่ อะเจาะ โอ้โห แข็ง เอออะ ได้อยู่ อ๋อ มีแค่นี้เอง ให้กินแต่น้ำ มะพร้าวเขาจะออก หอมแรงกว่าบ้านเราแต่ไม่หวาน คือเหมือนแบบ อันนี้มันสดนะคะ ไม่ได้เผานะคะ แต่ว่ารสชาติเหมือนมะพร้าวเผาเลยค่ะ หลอดมันจะดูดยากนิดนึง ก็ กินให้หายคิดถึงมะพร้าวไทยได้อยู่ รสมันจะเหมือนมะพร้าวน้ำหอมนะคะ โอเคค่ะ ขอตัวไปชิมน้ำมะพร้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย